เราสวัสดีค่ะ รถสายลุยค่ะทุกท่าน Toyota Vigo นะคะ 4 ประตูสูงๆหล่อๆนะคะ ราคา 139,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ภายในสวย สีสันรอบคันสวย หน้าหลังเดิมสนิทไม่เคยมีอุบัติเหตุ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำค่ะ ล้ออะไหล่อยู่ครบนะคะ ช่วงล่างดีเล่มครบค่ะ ภาษี 69 นะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2,700 ซีซี เบนซิน LPG ค่ะทุกท่าน ถังแก๊สโดนัทอยู่ใต้ท้องนะคะคันนี้ 139,000 บาทตัดสดค่ะ รถอยู่อำเภอนครหลวงจังหวัดอยุธยา ถูกใจสามารถนัดดูรถกันได้นะคะ โทรคุยโทรนัดล่วงหน้าได้เลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป แอดใส่เบอร์โทรให้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ท่านกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรถราคาประหยัดที่คัดสรรมาแนะนำให้ชมกันในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ